ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน EASY CHEM นะคะ วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็คือเรื่องของการดุลสมการการเผาไหม้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนค่ะ พูดถึงการเผาไหม้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีสมการอยู่หลักๆเนี่ยหนึ่งสมการ สมการนี้นะคะ ถ้าเด็กๆสามารถจำตัวเจ้าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าได้เนี่ย x y อะไร y ส่วนสอง อะไรพวกนี้ค่ะ เด็กๆจะสามารถตอบคำถามในข้อสอบได้เลย แต่ทีนี้เรื่องมันมีอยู่แว่เฮ้มีอยู่ว่า ถ้าเด็กๆจำไม่ได้ x y อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงไหน x y ส่วนสอง อะไรอย่างเงี้ยครูจำไม่ได้เลย มันจะมีวิธีการดุลง่ายๆค่ะเด็กๆ ซึ่งครูเบนจะสอนต่อไปนี้ค่ะวิธีการดุลวิธีการแรกนะคะสำหรับการดุลสมการเผาไหม้ไฮโดรคาร์บอนที่มีเลขลงตัว เลขลงตัวในที่นี้ครูเบนหมายถึงมีเลขคู่ค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันช้าๆว่าเลขคู่คืออะไร แต่เรามาดูก่อนหลักๆที่เราจะต้องดุลและจำไม่ขึ้นใจนะคะมีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ คือให้เด็กๆดุลเจ้าตัวคาร์บอนค่ะ ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเท่ากัน สมการจะมีแบบนี้ใช่ไหมลูก มีด้านหน้า แล้วก็มีด้านหลัง ด้านหลังก็คือด้านหลังลูกศรถูกไหมคะ คาร์บอนด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยค่ะจะต้องเท่ากัน เมื่อคาร์บอนด้านหน้าด้านหลังเท่ากันแล้ว ขั้นต่อไปเราจะดุลไฮโดรเจนให้เท่ากัน และขั้นสุดท้ายเราจะดุลออกซิเจนให้เท่ากัน เราจะดุลเรียงจากคาร์บอนไปไฮโดรเจนแล้วก็ออกซิเจนค่ะ แล้วก็ออกซิเจน เราจะดุลโชว์นะคะ ดุล ซี เอช โอ เราจะสลับการเรียงไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นเด็กๆจะงงนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเนี่ยคือ ซี สาม เอช สี่ บวกออกซิเจน และได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำนะคะ วิธีการดุลนะคะ ส่วนที่บริเวณที่เราจะต้องเติมนะคะ คือบริเวณที่ครูเบนเว้นว่างไว้ นี่คือบริเวณที่เราจะต้องหาตัวเลขมาใส่ เด็กๆดูนะคะ ขั้นแรกค่ะ ด้านซ้ายมือด้านหน้าสมด้านหน้าลูกศรค่ะ มีคาร์บอนสามตัว สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ คือทำให้ด้านหลังมีคาร์บอนสามตัวเหมือนกัน โดยที่ตอนนี้ด้านหลังมีคาร์บอนเพียงแค่หนึ่งตัวค่ะ เราจะต้องคูณอะไรเข้าไปด้านหน้าคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เพื่อให้คาร์บอนเป็นสามตัวจากเดิมเป็นหนึ่งตัว คำตอบคือสามค่ะ ฟับ จบนะคะ ด้านหน้า มีสามตัวเหมือนกัน ด้านหลังมีสามตัว เหมือนกัน ต่อมาเราจะมาดุลกันที่ไฮโดรเจนค่ะ ไฮโดรเจนด้านหน้ามีสี่ตัวค่ะ เห็นเด็กเห็นไหมคะ มันเป็น H ห้อยสี่อยู่ แต่ด้านหลังเรามี H ห้อยแค่สอง จากสองทำยังไงให้เป็นสี่คะลูก เราคูณตัวเลขอะไรเข้าไปด้านหน้าดีคะ เลขสองค่ะ เก่งมาก เติมสองค่ะ ไฮโดรเจนตรงนี้จากสองคูณสองจะกลายเป็นสี่เท่ากับด้านหน้า ทันทีนะคะ ต่อมาออกซิเจนค่ะ ต่อมาออกซิเจน จำนวนออกซิเจนเนี่ย บริเวณที่ถูกเว้นไว้คือของบริเวณด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คจำนวนออกซิเจนจากด้านหลังก่อน เราจะเช็คจำนวนออกซิเจนจากด้านหลัง จำนวน ออกซิเจน ด้านหน้าค่ะ เด็กๆดูนะคะ เดิมทีเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่สอง แต่ปรากฏด้านหน้ามีเลขสามคูณอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสามคูณสอง จะมีออกซิเจนอยู่หกตัวค่ะ บวกกับด้านหลังค่ะ เดิมทีไอไอออกซิเจนตรงนี้ห้อยหนึ่งค่ะลูก และมีสองคูณอยู่ด้านหน้าค่ะ สองคูณหนึ่งจะได้เป็น สองค่ะ สุทธิแล้วจำนวนออกซิเจนด้านหลังจะเท่ากับหกบวกสองหรือเท่ากับแปดตัวค่ะ แปดตัวที่ว่านี้คือเลขลงตัวหรือเลขคู่ค่ะลูก อ่า เลขคู่ที่ครูเบนพูดถึงคือกำลังพูดถึงจำนวนออกซิเจนด้านหลังที่เป็นเลขคู่หรือเป็นเลขที่ลงตัวค่ะ ถามว่าลงตัวอย่างไร ตอนนี้ด้านหลังมีออกซิเจนแปดตัว แต่ด้านหน้ามีเพียงแค่สองตัว สองทำยังไงให้เป็นสี่คะลูก เราคูณอะไรคะ คูณ สี่ค่ะ สองคูณสี่จะกลายเป็นแปดเท่ากับ ด้านหลังเลยค่ะ อันนี้คือวิธีการดุลสมการแบบที่เป็นเลขลงตัวหรือที่จำนวนออกซิเจนที่เราต้องการเป็นเลขคู่ ลองเช็คพร้อมกันสิคะ เราลองเช็คนะ ลองเช็ค ลองเช็ค ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้าเรามีคาร์บอนกี่ตัวลูก ด้านหน้าเรามีคาร์บอนกี่ตัว คาร์บอนสามตัว ด้านหน้าเรามี H กี่ตัวลูก สี่ตัว ด้านหน้าเรามี O กี่ตัวคะ O เราคือ สี่คูณกับ สอง จะเท่ากับ แปด โอเค เรามาดูด้านหลังค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังมีคาร์บอนกี่ตัวคะ เดิมทีมีอยู่หนึ่ง สามคูณหนึ่งหนูได้เท่าไหร่ลูก สามพอดี ไฮโดรเจนล่ะคะ ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนจะเป็นสองคูณสองค่ะลูก จะตอบเท่ากับสี่ค่ะ และออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนเราเพิ่งหาตะกี้คือ แปดค่ะลูก เท่ากันเดะเลยค่ะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งค่ะ คือการดุลสมการแบบ เป็นเลขลงตัวหรือว่าเป็นเลขคู่นะคะจำนวนออกซิเจนที่เราต้องการเนี่ยเป็นเลขคู่ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ มีเลขคู่ก็ต้องมีเลขคี่หรือเลขที่ไม่ลงตัวค่ะ อ่า วิธีการดุลนะคะ เหมือนกันเลยค่ะลูก เราต้องดุลโชว์ก่อนค่ะ ดุล C และตามด้วยดุล H และตามด้วยดุล O เป็นลำดับสุดท้าย แต่เมื่อจำนวน O ที่เราได้เป็นเลขคี่ค่ะ เลขคี่ครูเป็นเขียนเลขคี่เหรอ <laughs> เลขคี่ นี่ ครูเคมีอ่อนภาษาไทย <laughs> เมื่อเราดุล ซี เอช โอ ได้ค่ะ แต่เราได้จำนวนออกซิเจนที่ต้องการเนี่ยเป็นเลขคี่นะคะ คือเลขไม่ลงตัว ให้เราทำยังไงคะ ให้เรามาดูที่ข้อที่สี่ค่ะ เราจะต้องใส่จำนวนออกซิเจนที่ต้องการแล้วหารด้วยสองบริเวณหน้าออกซิเจนหรือบริเวณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราคูณสองทั้งสมการค่ะ เพื่อตัดสองที่ห้อยทิ้งค่ะลูก ใครนึกภาพไม่ออกลองดูตัวอย่างตามพร้อมๆกันนะคะ ตัวแรกที่เราต้องดุลคืออะไรคะ ตัวแรกที่เราต้องดุลคือคาร์บอน เริ่มค่ะ ด้านหน้ามีคาร์บอนสามตัวค่ะ ด้านหลังมีเพียงแค่หนึ่งค่ะ คูณเลขอะไรเข้าไปดีคะ คูณเลขอะไรเข้าไปดี เลขสามค่ะ เก่งมาก ตอบในใจนะคะ เพราะครูไม่ได้ยินเสียงหนูนะคะ ตอบในใจนะคะ เลขสามค่ะ ต่อไปไฮโดรเจนค่ะ ไฮโดรเจนด้านหน้ามีอยู่แปดค่ะ ไฮโดรเจนห้อยแปด ด้านหลังพบเพียงแค่สองค่ะ ทำยังไงดีคะ สองให้เป็นแปด เราคูณเลขอะไรเข้าไปดี เลข เลข เลขสี่ค่ะ สองคูณสี่ก็จะได้แปดเท่ากันค่ะ ต่อมาออกซิเจนค่ะ บริเวณที่เว้นไว้คือบริเวณด้านหน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คจำนวนออกซิเจนจากด้านหลังของลูกศรคือด้านฝั่งผลิตภัณฑ์ค่ะ ออกซิเจนตรงนี้ห้อยหนึ่งค่ะลูก ด้านบนมีอยู่สามค่ะ สามคูณหนึ่ง เพราะฉะนั้นจำนวนออกซิเจน บริเวณด้านหลังหนูจะมีอยู่สามค่ะ บวก กับออกซิเจนที่ห้อยหนึ่งค่ะ แต่คูณด้วยสี่ค่ะลูก บวกสี่ค่ะ สุดที่น้องจะได้จำนวนออกซิเจนด้านหลังอยู่ที่ทั้งหมด เจ็ดตัวค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะจำนวนออกซิเจนที่เราต้องการดันเป็นเจ็ดค่ะลูก เป็นเลขคี่ แต่ตรงนี้มันจะเป็นเลขคู่ เห็นไหมคะลูก ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยเราดุลแค่นี้คือจบ แต่ถ้าเป็นเลขคี่ จำนวนออกซิเจนที่เราต้องการให้ด้านหน้าเป็นเนี่ยคือเจ็ด แต่เดิมทีมันห้อยอยู่สองค่ะลูก ขั้นต่อไปทำอย่างไร เขาบอกให้เราใส่จำนวนออกซิเจนที่ต้องการ เจ็ดค่ะ แล้วหารด้วยสอง หารสองค่ะ จริงๆเขียนแบบนี้เนี่ยจะดูยากนะคะ อ่ะ ครูเบนขออนุญาตเขียนเป็น เจ็ดส่วนสอง นี่ ใส่อันนี้บริเวณด้านหน้าออกซิเจนค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆจะเห็นว่ามันมีสองห้อยอยู่ในสมการ ซึ่งมันไม่เป็นที่นิยมนะคะ เราจะต้องทำให้มันเป็นเลขสัมประสิทธิ์ลงตัว เป็นเลขเต็ม เป็นจำนวนเต็ม เขาจึงบอกให้เราคูณสองทั้งสมการค่ะ ครูขออนุญาตคูณสองด้วยปากกาสี เขียว คูณสองค่ะ ด้านนี้คูณ ด้านหน้านี้คูณสองค่ะ แต่สองจะสามารถตัดสองได้พอดีค่ะลูก จะเหลือเพียงแค่เจ็ดตัวเดียวค่ะ ตรงนี้คูณสองเข้าไปค่ะ ตรงนี้คูณสองเข้าไปเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นสมการใหม่ที่เราจะได้ สมการใหม่ ที่เราจะได้คือ สอง ซี สาม เอช แปด บวกกับ เจ็ด โอ สอง ได้ผลิตภัณฑ์เป็น หก ค่ะลูก สามคูณสองเป็น หก ค่ะ หก ซี โอ บวกกับ สองคูณสี่ เป็น แปด ค่ะ แปด น้ำค่ะ อันนี้ คือ สมการใหม่ที่เราจะได้ค่ะเด็กๆ เราลองเช็คพร้อมกันไหมคะ ลองเช็คพร้อมกัน ลองเช็คพร้อมกัน ครูขออนุญาตเอามาเช็คด้านบนนะคะ เอามาเช็คด้านบน สมการใหม่ที่เราได้ สักครู่นะคะเด็กๆ สมการใหม่ที่เราได้คือสมการนี้เนาะ อ่า ขออนุญาตแยกเป็นสองฝั่ง ป๊าด C H O C H O เด็กๆดูด้านซ้ายพร้อมกันค่ะ คาร์บอนที่เรามีเราจะมีกี่ตัวคะลูก สองคูณสามเป็น หก ค่ะ อ่า ไฮโดรเจนด้านซ้ายค่ะ จะเป็น แปด ค่ะ แต่ว่าคูณอยู่กับ สอง ค่ะ มี สิบหก ค่ะ และออกซิเจนค่ะ เดิมทีห้อย สอง ค่ะ แต่มี เจ็ด คูณอยู่ข้างหน้าเป็น สิบ สี่ ค่ะ ลองเช็คด้านหลังพร้อมกันค่ะ เท่ากันไหม คาร์บอนเดิมทีห้อยอยู่หนึ่งค่ะ แต่มีเลขหกคูณอยู่ หกคูณหนึ่ง น้องจะได้ หก ค่ะ ดูจำนวนไฮโดรเจนค่ะ ไฮโดรเจนเดิมทีห้อยสองอยู่ค่ะ แต่มีแปดคูณอยู่ด้านหน้าค่ะ แปด สอง สิบหก ค่ะ จำนวนออกซิเจนล่ะคะ จำนวนออกซิเจนด้านหน้ามีหกคูณหนึ่งค่ะ ได้หก ด้านหลังมีแปดคูณหนึ่งค่ะ ได้แปด หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ โอ้โห เท่ากัน เป๊ะ อันนี้คือวิธีการดุลสมการที่เป็นสองกรณีค่ะ กรณีแรกคือกรณีที่จำนวนออกซิเจนที่เราต้องการจะเติมบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นเลขคู่ น้องสามารถดุล ซี เอช โอ ตามปกติได้เลย แต่ถ้าจำนวนออกซิเจนที่เราต้องการด้านหลังเนี่ย ดันเป็นเลขคี่นะคะ จะต้องมีสองวิธีเพิ่มขึ้นมา คือวิธีที่เราจะต้องใส่เลขนั้นๆ จำนวนออกซิเจนนั้นๆที่เราต้องการ ส่วนสอง แล้วคูณสองด้วยทั้งสมการค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการให้ด้านหน้าเนี่ยมีออกซิเจนทั้งหมดเจ็ดตัว แต่เดิมทีมันมีสอง เราไม่สามารถหาอะไรก็แล้วแต่มาคูณสองแล้วได้เจ็ด เพราะฉะนั้นครูเบนแนะนำให้เราใส่เจ็ดแล้วส่วนสอง หลังจากนั้นเราเอาสองคูณทั้งสมการเพื่อตัดสองทิ้ง เราจะได้เป็นเลขลงตัวสวยๆ แบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่สงสัยนะคะ ฝากคำถามไว้ด้านล่างนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้ากับ EASY CHEM จ้า